สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็ผมก็จะมา ขอโอกาสร่วมศึกษากับท่านในเรื่องอริยสัจสี่นะครับ เพราะตอนนี้ หลายๆคนบอกว่าอริยสัจสี่เนี่ยยังไม่ได้สำแดงคุณเลย แล้วก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ทำอะไรให้เป็นเป็นรูปเป็นร่างนะครับ หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะปัญหามันก็เกิดขึ้นเยอะแยะ หลายหลายคนก็บอกว่าต้องใช้อริยสัจสี่เนี่ยแก้ แล้วจะแก้ยังไงวันนี้จะมาขอร่วมศึกษาว่าจะแก้ยังไงนะครับ หลักอริยสัจสี่นี่ก็คือมันมีความจริงสี่ประการด้วยกันก็คือเอ่อ ทุกข์ สมุทัยนิโรธแล้วก็มรรคแต่ตอนนี้ว่าภาษาบาลีเนี่ยเราเราอาจจะไม่คุ้นกับน้องๆคนรุ่นใหม่อาจจะไม่เข้าใจเราก็มาพูดภาษาไทยกันเลยนะครับ แล้วก็จะเปรียบเทียบเช่นคำว่าทุกข์เนี่ย ก็คือ ผล ผลที่เราเราประจักษ์เวลาเนี้ย เอ่อเช่นตัวอย่าง ทุกส่วนรวมคือผลก็เอ่อผลของทุกส่วนรวมคือตัวอย่างเช่นน้ำท่วมเนี่ยมีคนเดือดร้อนกันเป็นล้านล้านคนเนี่ยทุกคนก็เป็นทุกข์เนี่ยเป็นทุกข์ส่วนรวม พอเป็นทุกข์แล้วเนี่ย อันนี้อันนี้มันก็ข้อแรกนะครับทุกข์แล้วแล้วเหตุแห่งทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ก็คือ เอ่อเมื่อตอนเอ่อ ตอนน้ำยังไม่ท่วมเราก็ไม่ได้ไปไม่ได้ไปสืบหาสาเหตุว่าทำไมน้ำจึงท่วม เมื่อเราไปเราไปสืบค้นดูสืบสาวดูแล้วเหตุที่น้ำท่วมเนี่ย เป็นเพราะน้ำเนี่ยมันอยู่ๆมันไม่ได้มาท่วมเองนะครับมันไหลมาจากที่สูงเช่น จังหวัดน่านจังหวัด แพร่จังหวัดทางภาคเหนือนะครับลุ่มลุ่มน้ำนะครับลุ่มน้ำปิงวังยมน่านเนี่ยเขาก็ไหลมารวมมาเป็นเจ้าพระยาแล้วก็มาท่วมกรุงเทพเนี่ยนี่ก็คือเหตุของมัน เหตุเหตุเหตุของน้ำท่วม แต่นี่ เรารู้รู้ผลรู้เหตุแล้วนะครับ แล้วก็สองข้อหลังเนี่ย ตอนนี้นิโรธกับมรรคคือสิ่งที่เราต้องกระทำคือพอเรารู้เหตุ เราก็ เริ่มคิดที่จะไปทำก็คือไปป้องกัน ในพื้นที่ลุ่มน้ำทั้งทั้งสี่ปิงวังยมน่านเนี่ยเราก็จะไป ทำบ่อชะลอน้ำทำกันกั้นน้ำ ทำที่พระพุทธเจ้าให้ อัฐะไว้ในลายจีวรเนี่ยก็คือความหมายก็คือการกักเก็บน้ำนะครับก็ที่หลายๆคลิปบอกว่าพระพุทธเจ้าสื่อถึงการกักเก็บน้ำ ถ้าเรากักเก็บน้ำไว้ในที่สูงได้ที่ต่ำน้ำก็ไม่ท่วมและที่สูงน้ำก็ไม่แห้ง ที่สูงเขาก็มีทุกข์อีกอย่างหนึ่งคือทุกข์เรื่องภัยแล้งแล้วก็ไม่มีน้ำใช้ก็ทุกข์เหมือนกันเป็นทุกข์ส่วนรวม ตอนนี้ถ้าคนสองกลุ่มกลุ่มที่น้ำท่วมกับน้ำแล้งเนี่ยมาจับมือกันมาแก้ทุกข์ร่วมกันเพราะทุกข์เนี่ยมันแก้คนเดียวไม่ได้อันอันนี้หมายถึงว่าทุกข์ภายนอกนะครับทุกข์จากเอ ธรรมชาติอ่ะเรานี้ร่วมมือกันแก้ พอหน้าแล้งคนที่ถูกน้ำท่วมก็ไปทำบ่อชะลอน้ำฝายชะลอน้ำคือ อะไรก็ได้ที่มันฝนตกลงมาแล้วเก็บน้ำไว้ในพื้นที่ไม่ให้น้ำออกจากพื้นที่อ่ะ มันก็จะทำให้ ถ้าเรารู้เหตุของมันถ้าเราสืบค้นไปคือน้ำมาท่วมเนี่ยประมาณสองหมื่นล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้นเอง ถ้าสมมุติว่าข้างบนเราเก็บน้ำได้สองหมื่นล้าน อ่าลูกบาศก์เมตรน้ำสองหมื่นล้านลูกบาศก์เมตรก็ไม่มา อ่าเรามีครัวเรือนเรามีพื้นที่อ่ะ เราก็ไปทำสระชะลอน้ำสระละหมื่นลูกบาศก์เมตรหมื่นลูกบาศก์เมตรครัวเรือนละ อ่าหนึ่งหมื่นลูกบาศก์เมตรเท่านั้นเองสองล้านครัวเรือนก็เก็บละสองหมื่นล้าน โดยที่ว่า แต่ทางคนที่ถูกน้ำท่วมเนี่ยต้องไปช่วยนะครับเพราะว่าให้เขาขุดเองเอ่อทำบ่อชะลอน้ำเองเนี่ย เขาคงไม่มีปัญญาจะทำเพราะบางคนอยู่ในพื้นที่สูงบางทีก็ไม่ได้ร่ำรวยแต่ทางคนที่ถูกน้ำท่วมที่ร่ำรวยเนี่ยเราเพียงแต่บอกอ่าตอนนี้เราไปทำบ่อทำสระทำ หนองทำอะไรไว้ในพื้นที่ไว้ให้เขาใช้ได้หน้าแล้งแก้ภัยแล้งของเขา พอเราแก้ภัยแล้งของเขาได้ไอ้ภัยน้ำท่วมเรามันก็จะไม่ท่วมนะครับ มันก็จะได้เอ่อ ได้ประโยชน์ร่วมกัน แล้วอริยสัจสี่เนี่ย ที่เขาบอกว่าพอพอเรารู้เหตุรู้ผลเสร็จแล้วนะครับเขาก็มีวิธีของเขาอีกที่ว่าที่คนยังไม่เอามาใช้ก็คือมันมีสามอย่างด้วยกันคือมีสัจจญาณแล้วก็กิจญาณแล้วก็กตญาณแล้วอย่างหนึ่งมันก็มีสี่อย่างสี่อย่างจนครบสามสิบสองเอ้ยสิบสองนะครับไม่ใช่สามสิบสองขออภัย สิบสองอาการตรงเนี้ยเรา เราต้องมาร่วมศึกษาอริยสัจสี่กันให้ดีว่าเอ๊ะพระพุทธเจ้าบอกอะไรเราไว้อะ เราไม่ได้ศึกษาเราเพียงมาท่องเฉยๆมันไม่ประจักษ์ผล ก็ตอนนี้ก็จะ สัจจญาณกิจญาณแล้วก็กตญาณก็ตรงนี้จะมาขยายนะครับว่าเราจะเราจะเอามาใช้ในประกอบกับพิมพ์เขียวลายขนานเราจะใช้ยังไง สัจจญาณก็คือเอ่อ เราต้องรู้ความจริงของธรรมชาติทั้งหมด ด้วยการศึกษาคำสอน ของพระพุทธองค์เนี่ย ก็พระพุทธองค์ก็สอนไว้ไม่มากนะครับเพียงแต่ในในใน YouTube ใน Google ใน สื่อทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็ บันทึกของพระคุณเจ้ายกตัวอย่างท่านพุทธทาสหรือท่าน หลายๆองค์ก็ท่านก็บอกไว้ชัดเจนนะครับเราเราไม่ต้องมาขยายตรงนี้เราเพียงแต่เข้าไปดู ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทเนี่ยถ้าเป็นภาษาไทยเราก็คือเหตุปัจจัยสัมพันธ์ที่ว่าจะมากอบสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้มีจึงมีสิ่งนี้สิ่งนี้ไม่มีจึงไม่มีสิ่งนี้ แล้วเราก็จะรู้ถึงกฎ กฎไตรลักษณ์หรือว่ากฎอนิจจังเนี่ย พอเรารู้ตรงนี้เนี่ยเราสามารถบริหารได้ เพราะว่าพระพุทธเจ้าเคยบอกว่าทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป โดยที่เวลายาวนานเราก็สื่อภาษามาพอสื่อ สื่อออกมามันกลายเป็นว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาแต่จริงๆพระพุทธองค์บอกว่าทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นที่ดับไปตรงนี้ถ้าเรามามาเปรียบกับไตรลักษณ์ตรงนี้นะครับ อ่ะมันก็คือเข้ากฎอันนี้จะ อ่ามันมีสามคำซึ่งเป็นซ้อนกันอยู่นะครับต้องค่อยๆค่อยๆฟังดีๆนะครับ อนิจจตา หรือบางคนก็เรียกอนิจจังเนี่ย แปลว่าเปลี่ยนแปลงแต่จริงๆอะไรเปลี่ยนแปลงก็คือทุกข์เปลี่ยนแปลงมันมีสองคำติดกันอยู่แต่เขาละทุกข์ไว้เขาไม่ได้พูดเราก็เลยไปเข้าใจแค่ตอนท่อนหลังเราก็เลยเข้าใจว่าแค่อนิจจัง แล้วทุกขังก็คือมันก็ทุกขังเนี่ยมันทุกข์มันคือตัวทรงอยู่ แล้วก็อนัตตามันก็คือ ตัวที่เปลี่ยนแต่จริงๆแล้วมันทุกข์ตั้งอยู่ ทุกข์เกิดขึ้นทุกข์ตั้งอยู่ทุกข์ดับไปมันเป็นทุกข์ทั้งสามตัวแหละแต่ใช้ชื่อเพียงแต่ใช้สรรพนามเรียกมันมันเปลี่ยน มันจะเป็นรีรีไซเคิลนะครับการรีไซเคิลของมันก็จะคือ คือมันจะเป็นวงเป็นวงวงของมันก็คืออนิจจัง เป็นทุกขังเป็นอนัตตาพอเป็นอนัตตาก็จะมาเป็นอนิจจังพอเป็นอนิจจังก็จะเป็นทุกขัง เป็นทุกขังก็จะเป็นอนัตตาแล้วเป็นอนัตตาก็จะมาเป็นอนิจจัง พอเรารู้ตรงนี้ครับมันเป็นมันเป็นสัจมันเป็นสัจสัจธรรมของกฎธรรมชาติที่แน่นอนพอเรารู้ตรงเนี้ย โลกนี้วัตถุทุกอย่างอยู่ในกำมือของคนแล้วนะครับเพราะเราสามารถบริหารได้ เพราะเราจะเอาหลักอิทัปปัจจยตามาบริหารเพราะว่า คำว่าตัวแรกนะครับอนิจจังเนี่ย อันนี้ต้อง อ่า ฟังค่อยๆฟังนะครับมันจะซ้อนกันอยู่ คือของสองอย่างมันเกิดทุกข์มันจึงเปลี่ยนแปลงพอเปลี่ยนแปลงมันก็เป็นอนิจจัง พอเป็นอนิจจังมันก็เป็นอีกอีกอย่างหนึ่งเปลี่ยนไปเป็นทุกขัง ไปเปลี่ยนไปคือคือธรรมธรรมธาตุต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนไป อ่าเหมือนตัวเหมือนกายสังขารคนเนี่ยพอธาตุทั้งสี่มารวมเป็นคนแล้วถึงเวลาร้อยปีก็ต้องแยกกันนะตรงนี้ตรงนี้มองเห็นง่ายๆ พอเป็นทุกขังเสร็จแล้วมันก็จะ อนิจจังมันก็จะเอาเหตุปัจจัยไปทำทุกขังให้ทรงตัวอยู่ แล้วทุกขังมันก็จะเอาอีกส่วนหนึ่ง ออกไปเป็นอนัตตา แยกไปอนัตตามันก็เป็นเป็นอีกส่วนหนึ่งมันก็จะมาเป็นอนิจจังมันจะเวียนอยู่อย่างนี้ไม่รู้จักจบจากสิ้น อ่ายกตัวอย่างทางวิทยาศาสตร์นะครับในในร่างกายของเราเนี่ยมันมีเซลล์อยู่เซลล์เป็นหลายล้านเลยนะหลายล้านเซลล์ มันจะมีเซลล์ที่ตายไปตลอดเวลาแล้วก็จะเกิดเป็นขี้ไคลขี้ไคลเนี่ยคือเกิดจากเซลล์ที่ตายนะครับไม่ใช่ขี้ของคนอื่น แล้วเราก็กินอาหารเข้าไปมันก็จะเป็นเซลล์ใหม่ขึ้นมาแล้วเซลล์เก่าก็ตายอาหารเราก็จะออกไปอยู่ธรรมชาติธรรมชาติมันก็จะเป็นพืชเป็นผักเป็นอะไรเป็นลูกโซ่ครับบ่วงโซ่อาหารมันก็จะกลับมาเป็นอาหารของเราเราก็ไปเลี้ยงเซลล์เซลล์ก็ตายไปมันจะเวียนอย่างเงี้ยอันเนี้ยที่ว่า สมเด็จพระสังฆราชเคยบอกว่า กายร่างกายเราคือโลก เล็กๆแล้วก็โลกใบใหญ่คือโลกโลกแผ่นดิน คือมันมีโลกอยู่สองโลกโลกส่วนตัวกับโลกส่วนรวมโลกส่วนรวมนี่ก็เป็นอยู่ของสรรพสัตว์เราก็เป็นส่วนหนึ่งของโลกเหมือนกัน มันก็เหมือนเซลล์เซลล์หนึ่งในร่างกายเราเนี่ยมันทำให้ร่างกายเราอยู่ได้เนี่ย เราก็ต้องมีอาหารเลี้ยงมันแล้วเดี๋ยวมันก็ตายไปเดี๋ยวมันก็ไปเป็นกลายเป็นอาหารมาเลี้ยงมันก็จะรีไซเคิลกันอยู่อย่างนี้ตลอด อ่าภูมิอากาศหรือว่า ธรรมชาติต่างๆเนี่ย หลายคนบอกว่าโลกเราเกิดขึ้นมาโลกมันก็แก่แล้วโลกมันต้องตายอันนี้อันนี้ไม่ใช่นะครับเขาไปมองแค่กายคนเขาไม่ไอ้โลกใหญ่นี่เขามีการรีไซเคิลเขาตลอดเวลา รีไซเคิลแล้วโลกเขาจะอยู่ยืนยาวเป็นเป็นกี่ล้านปีเขาก็อยู่ได้ แต่เวลานี้เข้ามาถึงครึ่งหนึ่งละครึ่งหนึ่งซึ่งคนต้องช่วยเขาละเพราะว่า เขาได้ถูกเอ่อมันมีมันมีเอ่อวัตถุประหลาดแปลกปลอมเข้ามาในวงจรของธรรมชาติ คือมันทำลายธรรมชาติโดยที่เราไม่รู้ตัวมันเลย ไอ้ไอ้วัตถุแปลกปลอมนี้ก็คือเครื่องจักรกลนะครับพอมีเครื่องจักรกลเนี่ยธรรมชาติถูกเปลี่ยนหมดเลย ถ้าไม่มีเครื่องจักรกลโลกมันจะรีไซเคิลของมันพอดีพอดีของมันอยู่อย่างนั้นนะ แต่พอเครื่องจักรกลเข้ามาเนี่ยเครื่องจักรกลมันเกิดเองไม่ได้แล้วมันไปไปทำอะไรไม่ได้มันมันจึงมันจึงไปตัดตอนธรรมชาติ แล้ว การตัดตอนธรรมชาติทำให้วงจรของอิทัปปัจจยตาเนี่ยมันขาดพอวงจรขาดแล้วตอนนี้การเกื้อกูลกันเนี่ยมันก็หายไป พอมันหายไปตอนนี้เราจะทำไงดีอ่ะเราก็จะต้องมาศึกษาอริยสัจสี่เพื่อรู้สัจจญาณตัวเนี้ย แล้วกิจญาณก็ต้องทำควบคู่กันไปเลยอย่าอย่าไปแยกนะครับคือของทุกอย่างมันเป็นเป็นเหมือนเชือกเส้นเดียวแต่มีสามเกลียวอย่างเงี้ยต้องทำให้ครบ คือ สัจจญาณกิจญาณกัตญาณเนี่ยต้องทำให้ครบคือต้องทำไปพร้อมกันเลยพอรู้แล้วก็ทำทำรู้แล้วก็ทำ ตอนเนี้ยมัน ปัญหาอะไรที่ว่ามันมีเนี่ยเราก็เอาความรู้ตรงเนี้ย เริ่มถ้าเราถ้าเราไปทางวัดนะครับเราจะเห็นว่าเขาจะมีปริยัติปฏิบัติแล้วก็ปฏิเวทแต่เขาใช้ชื่ออย่างนั้นอ่ะคนอย่างธรรมยาอย่างพวกเราก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกัน มันก็คือ สัจจญาณกิจญาณกัตญาณนะครับสามอย่างเนี้ยแต่โวหารมันต่างภาษาต่างแต่เนื้อหามันอย่างเดียวกัน คือต้องเรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติแล้วก็ประจักษ์ผลมันก็จะอยู่อย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ถ้า เวลานี้โลกเราเนี่ยมันไม่สามารถจะช่วยตัวเองได้ละเพราะว่ามันมีเครื่องจักรกลกับเครื่องมือ ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยไปไปเอามันขึ้นมาเหมือนเหมือนตัวอย่างเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย เมื่อฝนตกลงมาน้ำจะซึมลงใต้ดินกลายเป็นน้ำบาดาลหล่อเย็นเปลือกโลกนะครับพอเขาหล่อเย็นเปลือกโลกเปลือกโลกก็จะไม่บางแผ่นดินก็จะไม่ไหวเอ่อเขาก็จะมีความร้อนก็จะทำให้น้ำกลายเป็นไอขึ้นไปเป็นฝนเอ่อคุมภูมิอากาศไม่ให้ร้อน ตอนนี้เราเราไปตัดตอนมันก็คือเราปรับพื้นที่เรียบน้ำที่จะพัก ให้ซึมเป็นบาดาลก็ไม่มีแถมยังไม่พอเรายังเจาะดูดเอาน้ำบาดาลดึกดำบรรพ์ร้อยปีพันปีที่มันสะสมไว้เนี่ยขึ้นมาอีก ขึ้นมาใช้โดยที่ว่าเราก็เราก็ไม่รู้ว่าถ้าใช้หมดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นแต่จริงๆถ้าใช้หมดอ่ะมันก็เปรียบเหมือนที่เรา เอาน้ำในหม้อน้ำรถยนต์หรือเครื่องยนต์เนี่ยมาฉีดกระจกหมดเครื่องยนต์ก็ละลายแล้วก็แดงแล้วก็พังโลกเรานี่ถ้าเราเอาน้ำบาดาลขึ้นมาหมด มันก็พังหมดเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้เรารู้อริยสัจสี่เนี่ย รู้ถึงว่าเขาเอาขึ้นมา สมมุติว่าเขาเอาขึ้นมาพันล้านลิตรเราก็ต้องทำที่เก็บให้มันลงไปชดเชยพันล้านลิตร เนี่ยเราก็ต้องทำและเป็นหน้าที่ของทุกคนที่ต้องทำนะครับตรงนี้เนี่ยถึงว่าอริยสัจสี่จึงช่วยได้จริงๆ เพราะว่า ถ้าไม่มีอริยสัจสี่พระพุทธองค์ก็ไม่อุบัติขึ้นมาในโลกนี้นะครับเพราะว่าพระพุทธองค์เนี่ยมีมหาเมตตา ที่เห็นว่าถ้าโลกนี้พังเมื่อไหร่คนก็อยู่ไม่ได้ ในความหมายของคนเนี่ยหมายถึงว่าต้องเผ่าพันธุ์ของมนุษยชาติเลยเวลาตายคือตายหมดทั้งโลกอย่างนี้เขาถึงจะเรียกว่าตายถ้าตายแค่ตัวนี้แล้วเดี๋ยวเกิดใหม่ตายแล้วเดี๋ยวเกิดใหม่อย่างนี้ไม่ใช่ตายครับอันนี้ตายชั่วคราวแต่ตายถาวรคือสูญพันธุ์ไปเลยไม่มีไม่มีมนุษย์ในโลกนี้อีกเลยอย่างนั้นเขาเรียกตายจริงๆ อันนี้ก็ อริยสัจสี่ บทแรกก็ขอร่วมศึกษาแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ